สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันศุกร์นะคะ ที จี ไอ เอฟ ก็เอ่อวันนี้มาดึกอีกแล้ว พอดีนั่งเคลียร์งานนั่นนี่นู่นนะคะ บางท่านอ่ะเอ่ออาจจะหยุดตั้งแต่วันพุธแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มีเอ่อ มี ประชุมสำคัญนะคะเอเปกซึ่งคนที่เอ่อทำงานราชการอะไรเงี้ยที่อยู่ในเขตเอ่อพื้นที่ของ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่ใกล้ๆแถบนั้นก็คงได้หยุดกันนะคะพี่หยุดมาวันนี้วันที่สามแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็มีการเคลียร์งานนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเคลียร์เพลินก็เลยแบบว่าเออมามาช้า แต่ว่าตั้งใจอยากจะพูดเรื่องเนี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงนะว่ามันเข้าหรือเปล่า วันนี้ต้องพูดเร็วอีกแหละ โอเค เข้านี่ใช้ได้
วันนี้ต้องพูดเร็วอีกแหละ
ใช้ได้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  ก็คือว่าวันนี้หัวข้อก็คือว่า มามาฟังวิธีการสลายความโกรธ ที่เอ่อเราอะถูกจี้ใจดำนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะต้องพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดอีก <laughs> ไอ้ไม่พร้อมเลยสักอย่างนึงเลย <laughs> มาทีไรก็ต้องพูดอีกทุกทีเลย เดี๋ยววันนี้จะต้องพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเอาเอาที่คอนเทนต์ดีกว่า เอาที่ความตั้งใจดีกว่านะคะพี่กิฟอยากจะคุยให้ฟังว่า เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมีการโดนจี้ใจดำคือแบบอ่าเอ่อมันเป็น ความทรงจำในอดีตนะเนาะเป็นสมองที่มันจำเอ่อภาพจำในอดีตเหตุการณ์ในอดีตอะว่าเราเคยเจอแบบเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยเราไม่ชอบเลยยกตัวอย่างเช่นอ่า สมมุติว่าเราไม่ชอบให้ใครมาบังคับเราให้ทำอะไร หรือสั่งให้เราทำให้เราทำอะไร เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รับเอ่อ การให้เกียรตินะคะเราเราเราถูกดูถูกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้คือเป็นความทรงจำในอดีตนะ เอ่อหรือว่าแบบว่าเช่นอาจจะแฟนเก่าโทรมานะแล้วก็แบบพูดพูดแบบพูดไม่ดีเหมือนเดิม คือเขามาขอให้ให้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแล้วก็เขาก็พูดสไตล์ของเขานั่นแหละแบบว่าเออแบบเนี่ยเธอทำอย่างนั้นอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเธอไปหาข้อมูลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไอ ทีนี้ตรงนั้นน่ะมันจี้ความทรงจำเก่าคือแบบเราไม่ชอบคนที่พูดจาสั่งเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบอ้าวแล้วเธอเป็นไร เธอเป็นอะไรกับเราทำไมเนี่ยมันก็ไม่ได้คบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยได้มีอะไรกันแล้วแล้วทำไมต้องโทรมาพูดแบบสั่งสั่งอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยเกลียดจังเลยอะไรเงี้ยเนี่ยไม่คิดจะให้เกียรติคนอื่นเลยเหรออะไรเงี้ยไม่คิดจะพูดจาให้เกียรติคนอื่นเลยเหรอเวลาที่มาขอความช่วยเหลืออันนี้ยกตัวอย่างนะยกเคส หรือเอ่อเช่นบางทีถ้าเคสของยิมเนี่ยบางทีพี่ไม่ค่อยชอบคนที่ พูดเอ่อคือเรากำลังพูดอยู่แล้วแล้วพูดมามามาตัดบทเรา เช่นบางบางครั้งเนี่ยจะเจอในเรื่องของการ present presentation ในห้องประชุม หรือว่ากำลังเสนอไอเดียเนี่ยแล้วก็จะมีคนอื่นเนี่ยอยู่ดีๆก็คือแบบพูดแทรกพูดแทรกเรามาเลยแล้วก็ตัดบทเราอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบอายและหน้าชามากแล้วมันก็จะโกรธมากนะคะเนี่ยไอ้ตรงตรงเนี้ยที่แบบถ้ามันเป็นจี้ใจดำอ่ะจี้จี้จี้จุดเดิมอ่ะจี้จุดที่มันเป็น มันเป็นจุด weak point ของเราอ่ะก็คือว่ามันเป็นความเนี่ยถ้าโดนเรื่องเนี้ยทีไรนะความเป็นตัวเราเราโกรธทุกทีเลยนะคะเราไม่ชอบให้คนเอ่อไม่ฟังเราไม่ชอบให้คนเอ่อ interrupt หรือขัดขัดขัดเวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเสียมารยาทจังเลยอ่าไม่ชอบการโดนบังคับไม่ชอบการโดนสั่งหรืออะไรเงี้ย หรือเอ่อบางทีคนอาจจะ พูดแฉเรานะเขาอาจจะไม่ได้แฉหรอกแต่เขาอาจจะพูดเรื่องเรื่องลบๆหรือว่า make joke อะ กับเราหรือว่า พูดเรื่องที่แบบไม่ค่อยโอเคของเราอะในที่ public นะคะมันก็เหมือนเป็นการแบบว่าเออแฉเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยถ้าเนี่ยเรื่องเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องเรื่องเก่าๆที่ เราเราเอ่อมี memory ที่ไม่ดีกับอดีตที่ผ่านมานะคะทีเนี้ยถ้าใครมาทำเนี่ยถ้าใครมาพูดเนี่ยหรือว่าใครใครมาพูดหรือใครมาจี้ใจดำเราตรงเนี้ยเราจะโกรธทุกทีแล้วเราโคตรโกรธโกรธทุกที <laughs> นะคะก็วันนี้อยากจะมาเอ่อให้ให้เคล็ดลับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราโกรธอ่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนเหตุการณ์ในอดีตแล้วเราสมองเนี่ยมันมัน memory เหตุการณ์นั้นไว้มันมัน memory ลงไปถึงจิตใต้สำนึกเนาะ แล้วเอ่อซึ่งมันอาจจะเราอะเจอเหตุการณ์นั้นแล้วแล้วเราโกรธเราอายเราเกลียดเรากลัวตั้งแต่ใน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 วันที่เรายังเป็นวัยเด็กเนาะเรายังไม่รู้เดียงสาเรายังไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเรายังไม่เข้มแข็งพออะไรเงี้ยเรายังไม่รู้เหตุผลอะไรมากมากพออะไรเงี้ยเราก็เก็บตรงนั้นอะลงไปเอ่อลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกนะ เอ่อแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็น trauma นะคะเป็นแผลในใจนั่นเองนะคะทีนี้พอมีคนที่ทำเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกันในปัจจุบันเนี่ย พูดไม่ดีใส่เราพูดจาบังคับเราพูดแฉเราหรือหรือเรื่องอื่นๆแล้วทำให้เราอายอะไรเงี้ย สมอง ในโหมดอัตโนมัติมันจะทำงานนะคะมันมันจะทำงานก็คือว่า มันป้องกันตัวเองนะคะมันป้องกันตัวเองมันก็จะไปดึงภาพทรงความทรงจำในอดีตให้เรามีความเครียดให้เราเกิดความโกรธเพื่อที่จะ alert แล้วก็เราระมัดระวังตัวจากจากคนคนนั้นน่ะจากคนคนนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่อดีตนะคะมันเป็นมันเป็นสภาวะปัจจุบันซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้วซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเออมีเหตุการณ์นี้ทีไรเนี่ย trauma เรามันจะถูกกระแทกแล้วเราจะโกรธมากแล้วเราก็จะแบบ รับมือกับเรื่องแบบเนี้ยไม่ได้แล้วความโกรธมันก็จะค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยเอ่อมาให้เคล็ดลับว่าทำยังไงนะคะคือเคล็ดลับในข้อนี้เนี่ย เอ่ จริงๆก็ไม่รับเพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ก็บอกแล้วบอกว่าให้เราอ่ะเป็นผู้รู้ผู้ดูนะคะเป็นผู้รู้ผู้ดูความโกรธอันนั้นคือมีสติรู้ตัวแล้วก็ รู้แล้วก็ดูความโกรธอันนั้นนะคะ ส่วน นี่วันนี้เพิ่งไปซื้อหนังสือมา The Greatest นะคะ The The Greatest Secret นะคะของ Rhonda Byrne เล่มใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งแปล แปลเป็นครั้งแรกนะเราในเมืองไทยเมื่อเดือนตุลานี้เองเนี่ยเพิ่งไปได้มาเมื่อวานนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ฟัง สัมภาษณ์ของ Rhonda Byrne เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความโกรธอันนี้ก็เลยแบบว่าตรงกับเหตุการณ์ที่ที่เจอมา เพิ่งโดนกระตุ้นมาแล้วเราก็โกรธมากแล้วเราก็ถามตัวเองว่า เออเราโกรธโกรธทำไมเนี่ยเรื่องนี้มันโกรธทำไมเนี่ยทำไมเราต้องให้คนอื่นมามีความ มามามีอิทธิพลเหนือตัวเราทำให้เราโกรธอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นอ่ะแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าเนี่ยแบบมันเก่าไปแล้ว มันน่าจะต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแคร์แล้วแต่ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราต้องโกรธด้วยทำไมเราต้องปล่อยให้เกิดความโกรธขึ้นเนี่ยยิ่งยิ่งไปถามตัวเองว่าทำไมเราถึงโกรธมันก็ยิ่งโกรธซ้อนมันก็ยิ่งโกรธซ้อนเพราะนั้น ในการที่บางทีเราเราใช้วิธีการกดข่มความโกรธอะมันไม่ได้ผลแล้ว บางทีเราจะเก่งมากเลยในวัยในในในอดีตเนี่ยพอความโกรธมานะคะความเกลียดความอะไรอย่างเงี้ยมันมาเนี่ยเราก็ไม่รู้วิธีในการจัดการมันเราก็กดข่มมันเอาไว้มันก็ยิ่งลงไปสู่จิตใต้สำนึกนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า อ่าอ่ารอนดาเบิร์นนะ แล้วก็ในในในหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยพูดตรงกันนะบอกว่าการที่เราอะระบายความโกรธออกมาโดยการที่พูดถึงมันบนนะคะเล่าให้คนอื่นฟังว่าแบบเกลียดมันจังเลยนี่มันมาพูดอย่างนี้กับฉัน ไอ้แฟนเก่าเนี่ยมันมาพูดอย่างนี้กับฉันเนี่ยมันกล้าดียังไง เลิกเนี่ยมันเป็นยังไงคือมันเป็นยังไงมันก็เคยเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีอีตาคนเนี้ยมันมันมันเสียมารยาทมากมันอยากจะพูดตัดบทกับใครในห้องประชุมก็ทำเนี่ยโคตรเกลียดมันเลยเลยอันนี้คือเป็นการระบายความโกรธนะเป็นการระบายความโกรธเป็นเล่าให้คนนั้นคนนี้คนนู้นฟังพูดบ่นกับตัวเองพูดให้แม่ฟังพูดให้แฟนฟังพูดให้น้องฟังพูดพูดไปเรื่อยถือว่าเป็นการระบายให้มันออกจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกเพราะว่ามันจะเป็นการใส่เชื้อเพลิงเข้าไปยิ่งทำให้ความโกรธมันปะทุนะคะเพราะฉะนั้นการกดข่มความโกรธก็ไม่ work เพราะว่ายิ่งกดอ่ะมันความโกรธมันจะปะทุอยู่ข้างในใจเราแล้วมันก็รอวันที่จะเป็นภูเขาไฟระเบิดถ้าใครมาพูดถึงแบบเดิมหรือ act act ด้วยกริยาแบบเดิมทำกับเราแบบเดิมเนี่ยมันพร้อมที่จะระเบิดออกอ่าแล้วเรากดไม่ทันด้วยนะคะมีสติตามรู้ตามดูไม่ทันด้วยเพราะนั้นการกดข่มก็ไม่โอเค การระบายออกก็ยิ่งไปสร้างการพูดถึงมันนะยิ่งยิ่งยิ่งก็ยิ่งเป็นการไปทำให้แผลมันยิ่งเปิดกว้าง แล้วก็ทำให้เป็นเชื้อ เป็นการให้ค่าความโกรธอันนั้นเป็นการให้ค่าเหตุการณ์อันนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่จะสลาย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 มันไปนะคะ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าเอ่อเรา เรามีมีสตินะแล้วเราโอบรับความโกรธคือเป็นผู้เป็นผู้สังเกตเป็นผู้สังเกต ถ้าเรามีสติรู้ทันเนี่ยเราอาจจะถามตัวเราเองว่า ตกลงว่าเราอะเป็นความโกรธอันนั้นความโกรธเป็นตัวเรา หรือว่าหรือว่าเราอะเป็นผู้รู้ผู้รับรู้ความโกรธนะคะให้ถามตัวเองให้ถามตัวเองจริงๆแล้วเราไม่ใช่ความโกรธนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมานะคะเป็นเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเกิดจากความคิดนะคะเกิดจากสิ่งสิ่งที่กระตุ้นเราความคิดทำให้เกิดความความรู้สึกอันนั้นแล้วก็ดึง ความโกรธที่ที่มันฝังลึกอยู่ในตัวเราจะบอกว่าตรงนี้ก็คือจะบอกว่า ความโกรธอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะมันไม่ใช่เป็นเพราะคนอื่นที่ทำให้เราโกรธนะฟังดีๆนะความโกรธมันมีอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นเพราะคนอื่นที่ทำให้เราโกรธเหตุการณ์ในอดีตที่เราโกรธแล้วเราเราเราเก็บฝังเอาไว้ในจิตใต้สำนึกนั่นน่ะพอในปัจจุบันนั้นน่ะเหตุการณ์นั้นน่ะมันได้ผ่านไปแล้วมันจบลงไปแล้วแต่ว่าสมองมันจำมัน memory มันเป็นโหมดที่ป้องกันตัวเอง ดอกเตอร์โจดิสเพนซาก็บอกว่านี่มันเป็นสมองโหมดอัตโนมัติมันมันมาอย่างรวดเร็วมากต้องมีสติต้องมีสมาธิรู้ตัวถึงจะเท่าทันมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันความโกรธมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นที่เขาทำ เราไม่ได้ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่คนอื่นที่เขาทำเราฟังอย่างนี้นะคะซึ่งเขาอาจจะ แฟนเก่าเขาก็มีวิธีการพูดของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วสไตล์ของเขาเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาไม่ได้เคารพใครนะคะหรือคนที่มาชอบมา interrupt เรานะเขาก็อาจจะแบบทำของเขาเป็นนิสัยเขาไม่เคยคิดว่าแบบเขาจะเจาะจงจะทำร้ายใครหรืออะไรมันเป็นมันเป็น common ของเขาเขาทำกับคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะเขายิ่งยิ่งเขาอาจจะมองบวกด้วยซ้ำไปว่าเออเราพูดเยินเยอะตัดประเด็นให้รีบให้รีบให้รีบจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้จักลักษณะนิสัยของคน type เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำว่าถ้าเราไปกดข่มมันหรือถ้าเราไประบายระบายระบายออกพูดระบายออกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วไอ้เจ้าความโกรธเนี่ย มันจะแฝงมาทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราอะเป็นมันนะคะ ตัวเราเป็นมันแล้วก็คนอื่นอะทำให้เราโกรธแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะความโกรธและความกลัวความเกลียดอะไรเงี้ยมันมีอยู่ในตัวแล้วอยู่แล้วแต่มันมีเหตุการณ์มากระทบเพราะฉะนั้นเข้าสู่เรื่องเลยก็คือว่าวิธีเคล็ดลับในการที่จะสลายความโกรธนะก็คือถ้าทางพุทธศาสนาก็คือบอกว่ามีสตินะคะ เป็นผู้รู้ผู้ดูนะคะเป็นผู้รู้ผู้ดูไม่ไปปรุงแต่งความโกรธนั้นเรามองว่าอ๋อความโกรธเกิดมาเกิดขึ้นมาแล้วมันมันใช่ตัวเราไหมมันไม่ใช่ตัวเรานี่นะมันเป็นตัวเราเองที่เราเป็นคนรับรู้แล้วก็ observe มันแล้วก็มองมันแล้วมันก็ดับไปนะคะแต่ในส่วนที่รอนดาเบิร์นเขาอะเสนอเสนอแนะมาก็เหมือนกันคล้ายๆกับทางวิธีการทางพุทธศาสนามากเลยก็คือว่าเราเป็นผู้ตามรู้ตามดูความเกิดขึ้นมาความโกรธเกิดขึ้นมา เราโอบรับ เราโอบรับในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราเราไม่เกลียดชังไม่ผลักไส นะคะ ปล่อยให้ปล่อยให้เขาเกิดขึ้นนะคะ ไม่ไปตัดรอนนะคะ ไม่ไปต่อต้านนะคะ เพราะว่ายิ่งเราอยากจะแบบโกรธอยากจะแบบทำไมเราต้องโกรธด้วย หรือว่า อยากจะหยุดความโกรธอยู่ตรงนี้ แบบ เราไม่ต้องการโกรธเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราควบคุมตัวเองไม่ได้หรืออะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นการปรุงแต่งไปให้ค่าของความโกรธเพิ่มขึ้นนะคะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะเขาเขามา ก็โอบรับก็คือมองดูเขาโอบรับยินดีต้อนรับนะ แต่ว่าเราอะตัวเราไม่ใช่เธอนะเราเออเธอมาเราก็ดูมองดูเธอ แล้วโอบรับเขาแล้วความโกรธนะถ้าทำวิธีการเนี้ยด้วยด้วยวิธีการที่ตั้งสติแล้ว observe เป็นผู้ผู้ตามรู้ตามดูเนี่ย ในถึงระดับหนึ่งเนี่ยเเขาบอกว่าความโกรธที่มันฝังอยู่ในใจอ่ะมันจะสลายออกไปด้วย เขาจะพากันออกไปจากใจเรานะคะไอ้สิ่งที่มันอยู่ในฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็จะสลายออกไปจากจิตเรานะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำอย่างนี้ได้อะต้องมีสตินะต้องมีสมาธิ เอ่อพอที่จะรู้และลึกรู้ได้ว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเอ้ยความโกรธเกิดขึ้นสังเกตเจอแล้วไม่อินไม่อินไปไม่ตัดไม่ผลักไสไม่กดไม่ข่มนะคะแล้วก็ไม่เกลียดนะคะโอบรับ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วฉันจะดูเธอในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของบ้านแต่ฉันไม่ใช่เธอ ฉันขอดูเธอนะแล้วก็ดูซิว่าเธอจะเป็นยังไงเธอมา แล้วเธอก็ไปนะคะเนี่ยการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้สลายความโกรธแล้วมันดึงเอาความโกรธในจิตใต้สำนึกออกไปด้วยนะคะทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะทีนี้ ลองดูนะลองเอาวิธีของรอนดาเบิร์นไปใช้น่าจะได้ผลถ้าพี่ลองลองก็ได้ผลแล้วนี้อีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราเผลอโกรธไปแล้ว เรื่องนี้เราอธิบายไม่ได้เราเผลอโกรธไปแล้ว คือโกรธแล้วมันค้างเอ่อตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ทำการสังเกตหรือไม่ได้ทำการโอบรับใดๆมันมันมันเผลอโกรธไปแล้วแล้วก็โกรธตัวเองอีกว่าทำไมเราต้องโกรธด้วยเรื่องนี้เหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วก็ไปกดข่มมันอีกถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะวิธีที่จะเยียวยาจิตใจนะอันนี้เป็นเคล็ดลับของตัวเอง นะเป็นเคล็ดลับของพี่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 กิฟเองนะถ้าถ้าไม่ทันถ้าโอบรับเขาไม่ทันตอนนั้นถ้าดูเขาสลายไปไม่ทันเนี่ยแล้วมันยังค้างอยู่นะวิธีการที่จะสลายความโกรธที่ค้างอยู่นะ เอ่อพี่จะใช้วิธีการ unblend ตัวตนก็คือว่าจะมีจะมีเราเราเห็นเด็กน้อยเห็นคนที่เราโกรธอยู่ภายในนะแล้วเรามีคนอีกคนหนึ่ง unblend ออกมาเป็นอาจจะเป็นในวัยผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นคนที่เอ่อเอ่อเป็นเป็นเป็นคนเป็นบุคลิกภาพที่มีเมตตาเยือกเย็นอ่อนโยนและพร้อมที่จะเข้าใจพร้อมที่จะรับฟังซึ่งเป็นตัวเรานั่นแหละไอ้คนที่เป็นตัวเรานั่นแหละพร้อมที่จะรับฟังนะ ลองรับฟังเขาเสียงข้างในใจเขาพูดเขาโกรธอะไรนะคะ เขาโกรธอะไรบอกว่าฉันน่ะฉันเกลียดมากเลยเนี่ยอีคนคนนี้มันมาพูดเหมือนมันมามาสั่งฉันไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วมันก็ยังทำนิสัยแบบเนี้ยกี่ปีกี่ปีแล้วมันก็ยังทำแบบเนี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะไอคนฟังซึ่งเป็นตัวเราเองก็รับฟังแบบอืมอืมโอเคโอเคฉันเข้าใจฉันเข้าใจเธอตบไหล่ตัวเองฉันเข้าใจฉันเข้าใจเธอว่าทำไมเธอโกรธฉันเข้าใจแหละ ฉันเข้าใจอ่ะแล้วก็แล้วก็ลองลองลองปลอบโยนว่าอืมเข้าใจแล้วเนี่ย ฉันน่ะจะเป็นคนคนหนึ่งในโลกใบเนี้ยที่ฉันจะไม่ทำอย่างนี้กับเธอเราบอกตัวตนข้างในนะฉันเข้าใจทุกอย่างอะเธอเธอไม่ชอบใช่ไหม เอ่อเธอเจ็บใช่ไหม เธอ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 รังเกียจพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหม ฉันเข้าใจฉันรับรู้ความรู้สึกแล้วฉันจะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยอมทำแบบนี้กับเธอ จะไม่ยอมทำแบบนี้กับเธอฉันรักเธอฉันเคารพเธอ อย่างที่เธอเป็นและฉันจะพูดดีกับเธออันนี้มันเป็นการเยียวยานะมันเป็นการฮีลลิ่งแบบ เหมือน พอตรงนั้นเนี่ยพอมันมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเราโดยที่เราไม่ต้องออกไปพูดไปไปพูดไปบ่นให้ให้คนอื่นฟังเนาะ อ่าอันนี้มันเป็นเยียวยาเยียวยามันโกรธไปแล้วอะ แล้วมันมันมันมีคนรับฟังก็คือตัวเราเองอะแล้วมันมีคนที่แบบเข้าใจเราอะเราจะไม่ทำอย่างเงี้ยกับเรา เอ่อรักเราอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าใจในความเป็นตัวเราอย่างแท้จริงอะ มันมันจะเกิดความรักเข้ามาแทนที่ความโกรธพอความโกรธมันสลายอะพอความโกรธมันสลายมันจะเข้าใจเองว่าแบบ อ๋อมันจริงๆก็เรื่องแค่นี้เอง เขาเขาไม่ได้มีเจตนานี่เขาเขา แบตเตอรี่จะหมดโทษทีนะคะ คนพูดมันก็ไม่ได้มีเจตนานี่เขาก็เขาก็ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เราก็โอเคเราหายโกรธแล้วนะทีเนี้ยเราก็มาหาเข้ามาสู่วิธีที่รอนดาเบิร์นเสนอเนี่ยก็คือบอกว่าถ้ามันเจอเหตุการณ์ที่ มันทำให้จี้ใจดำไปซ้ำแผลเก่า โกรธนะคะ เราลองเนี่ย observe เขาดูโอบรับนะคะโอบรับความโกรธแล้วก็มองเขาเหมือนเป็นแขกนะคะไม่ผลักไส ไม่ไม่ให้ค่าไม่ไม่ไม่ ไม่ไล่ส่งแต่แค่มองนะคะมองมองดูด้วยการยอมรับอะโอเคคุณโกรธเนาะคล้ายๆกับวิธีที่บอกที่ที่บอกว่าเอออกเออเขาทำความเข้าใจตัวเองนั่นแหละก็คือโอบรับว่าไม่ผลักไสฉันเข้าใจแล้วเธอมีอยู่ แล้วก็พอพอเราเห็นเขาอะ เราเห็นเขาอะเราเราเคารพในอารมณ์ตรงนั้นอะ แต่เราไม่ไปให้เชื้อเพลิงต่อนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสลายไปแล้วก็ออกไปพาพรรคพวกที่มันเป็นความโกรธในใจออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าตัวเราอะเป็นการรับรู้นะไม่ใช่เป็นอารมณ์นั้นไม่ได้เป็นความโกรธไม่ได้เป็นความกลัวสิ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นเลย แต่ตัวเราอะมันมีความรับรู้อยู่แล้วก็ภายในจริงๆ จิตภายในจริงๆมันคือความรักมันคือความสุขมันคือความ มันคือความมั่งคั่งมันคือความเหลือเฟือนะคะ สิ่งที่เข้ามากระตุ้นเนี่ย เอ่อบังเอิญเราอะมีสิ่งนั้นอยู่แล้วในตัวมีความโกรธมีความเขาเรียกว่าอะไรมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกอะแล้วมันพร้อมที่จะระเบิดออกมาเพราะฉะนั้นแค่เรารู้เราดูเขาแล้วเราปลดปล่อยเขาเขาก็จะออกไปจากชีวิตเรานะคะลองดูนะคะเอ่อลองทำดูก็อยากให้ทุกท่านนะคะมีความรักในใจแล้วก็ ไม่โกรธ ถ้าหมายถึงว่า ความโกรธมันมีมาอยู่แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจนะคะแล้วเราสามารถที่จะมีวิธีรับมือเนี่ย มันก็จะทำให้ความโกรธเนี่ยมันสลายไปโดยง่ายมากเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่โกรธบ่อยแล้วเราก็จะมีความสุขนะแล้วเราก็จะมีสติปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิตไปในรูปแบบที่สร้างสรรค์นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังถ้าเกิดเห็นมีว่ามีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาพูดคอนเทนต์ดีๆให้ฟังอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ